สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมแพทย์หญิงมาลินี อนันตกูล จะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะอายที่จะถาม แต่มันสำคัญมากสำหรับสุขภาพของคุณลุงคุณป้าทุกท่านจริง ๆ นั่นก็คือเรื่องสุขภาพทางเพศในวัยสูงอายุ โดยเฉพาะเรื่องการช่วยตัวเอง เออ ผมรู้ว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆ หรือบางคนอาจจะคิดว่าทำไมหมอถึงต้องมาพูดเรื่องแบบนี้ แต่จริงๆ แล้วนี่คือเรื่องที่ผมอยากให้ทุกคนรู้มากที่สุด ผมทำงานเป็นแพทย์มามากกว่า สิบห้า ปีแล้ว และเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสอง ปี มาพบผมที่คลินิกด้วยอาการซึมเศร้า นอนไม่หลับ และความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้ แม้จะกินยาครบทุกมื้อแล้วก็ตาม หลังจากที่เราคุยกันลึกๆ ท่านเล่าว่าคุณป้าเสียไปได้ สอง ปีแล้ว และท่านรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายอะไร รู้สึกเหงามาก หลังจากที่ผมให้คำแนะนำเรื่องการดูแลตัวเอง รวมถึงเรื่องสุขภาพทางเพศที่หลายคนมองข้าม ท่านกลับมาพบผมอีกครั้งหลังจาก สาม เดือน และบอกว่าชีวิตดีขึ้นมาก นอนหลับได้ ความดันก็ลดลง อารมณ์แจ่มใสขึ้น นี่คือเรื่องจริงที่ผมเจอในการทำงาน เชื่อไหมคะ ว่าเรื่องของสุขภาพทางเพศในวัยสูงอายุนั้น สามารถช่วยชีวิตคุณได้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความพอใจทางร่างกายอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ และอายุขัยของคุณด้วย วันนี้ผมจะพูดถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมการช่วยตัวเองในวัยสูงอายุถึงช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น และควรทำอย่างไรให้ถูกวิธี ในสังคมไทยเราเวลาพูดถึงเรื่องเพศ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ หลายคนมักจะอาย หรือคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร บางคนอาจจะคิดว่า พอแก่แล้วก็ไม่ควรมีความต้องการทางเพศ หรือบางคนอาจจะคิดว่าการช่วยตัวเองเป็นบาป เป็นเรื่องผิด แต่จริงๆ แล้วนี่คือความเข้าใจผิดที่มีมานานมากแล้ว ผมขอบอกตามตรงเลยว่า ในฐานะแพทย์ที่ทำงานมานาน ผมเห็นคนไข้มากมายที่มีปัญหาสุขภาพต่างๆ เพราะกดดันความต้องการของตัวเองมากเกินไป หลายท่านคิดว่าพอมีอายุมากแล้วก็ไม่ควรมีเรื่องพวกนี้อีกต่อไป แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ร่างกายของเรามันยังมีความต้องการอยู่ และการตอบสนอง ความต้องการนั้นอย่างถูกวิธี มันก็คือการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งเลยค่ะ มีคนไข้หลายท่านเคยถามผมว่า หมอครับ ผมอายุ หกสิบห้า แล้วยังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ย มันผิดปกติไหม หรือ หมอค่ะ หนูอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว ยังคิดถึงเรื่องพวกนี้อยู่ มันแปลกไหม ผมจะบอกทุกคนเลยว่ามันไม่ผิดปกติเลย และมันก็ไม่แปลกด้วย มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เรา ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม งานวิจัยหลายชิ้นจากต่างประเทศ และจากไทยเองก็มี พบว่าผู้สูงอายุที่มีชีวิตทางเพศที่ดี หรือมีการช่วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี มีสุขภาพดีกว่าคนที่ไม่มีเลย โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพหัวใจ สุขภาพจิต และการนอนหลับ ตอนนี้เรามาดูกันว่าการช่วยตัวเองมันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง อันดับแรกเลย คือมันช่วยลดความเครียดได้ดีมาก เวลาที่เรามีความสุขทางกาย สมองของเราจะหลั่งสารที่ชื่อว่าเอนดอร์ฟินและออกซิโทซิน ออกมา สารพวกนี้มันคือฮอร์โมนแห่งความสุข ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ ลดความวิตกกังวล สำหรับคุณลุงคุณป้าที่อยู่บ้านตัวคนเดียว หรือรู้สึกเหงา เครียด การมีกิจกรรมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นแบบนี้ มันสำคัญมากเลยค่ะ มันไม่ได้แก้ปัญหาความเหงาทั้งหมด แต่มันช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ดีขึ้น ประโยชน์ที่สองคือ มันช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือด เวลาที่มีความรู้สึกทางเพศ หัวใจจะสูบฉีดเลือดดีขึ้น เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกาย รวมถึงไปเลี้ยงหัวใจด้วย สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องหัวใจ ความดันสูง หรือเบาหวาน การมีการไหลเวียนเลือดที่ดี มันช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะเลย แน่นอนว่ามันไม่ได้แทนการกินยา แต่ มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพที่ดี อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือ มันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย พอเราอายุมากขึ้น ฮอร์โมนเพศทั้งในผู้ชายและผู้หญิงมันจะลดลง ผู้ชายก็จะมีเทสโทสเตอโรนน้อยลง ผู้หญิงก็จะมีเอสโตรเจนน้อยลง แต่การมีกิจกรรมทางเพศ หรือการช่วยตัวเอง มันจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนพวกนี้ขึ้นมาได้บ้าง ทำให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นสำหรับผู้หญิง โดยเฉพาะหลังวัยหมดประจำเดือน ฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ทำให้มีอาการร้อนวูบวาบ อารมณ์แปรปรวน นอนไม่หลับ การมีชีวิตทางเพศ หรือการช่วยตัวเอง มันช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ ผมมีคนไข้หลายท่านที่บอกว่าหลังจากทำตามคำแนะนำแล้ว อาการร้อนวูบวาบลดลง นอนหลับง่ายขึ้น ประโยชน์ อีกอย่างที่หลายคนไม่รู้ คือมันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีงานวิจัยพบว่าคนที่มีชีวิตทางเพศที่ดี หรือมีการช่วยตัวเองสม่ำเสมอ มีภูมิต้านทานโรคที่ดีกว่า ป่วยน้อยกว่า แม้แต่เรื่องของหวัดธรรมดา ก็เป็นน้อยกว่าคนที่ไม่มีเลย นอกจากประโยชน์ทางร่างกายแล้ว ยังมีประโยชน์ทางจิตใจอีกเยอะมากค่ะ ผมเจอคนไข้หลายท่านที่มีปัญหาเรื่องซึมเศร้า วิตกกังวล โดยเฉพาะคนที่อยู่คนเดียว หรือคู่ครองเสียไปแล้ว ความรู้สึกโดดเดี่ยว เหงา มันทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตได้ การช่วยตัวเองมันไม่ได้แก้ปัญหาความเหงา แต่มันช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ยังรู้สึกได้ ยังมีความสุขได้ มันช่วยให้เรารักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในการรักษาสุขภาพจิต อีกอย่างคือมันช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง หลายท่านที่อายุมากขึ้น อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ร่างกายไม่สวยงามเหมือนเดิม แต่การที่เรายังสามารถให้ความสุขกับตัวเองได้ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีคุณค่า ยังมีชีวิตชีวา มีงานวิจัยพบว่าการมีกิจกรรมทางเพศ หรือการช่วยตัวเองยังช่วยกระตุ้นสมองอีกด้วย ช่วยให้สมองทำงานดีขึ้น ความจำดีขึ้น สมาธิดีขึ้น ซึ่งสำหรับผู้สูงอายุที่กังวลเรื่องความจำเสื่อม หรือโรคอัลไซเมอร์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยป้องกันได้ และสุดท้ายมันช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น หลายท่านมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ หลับยาก ตื่นบ่อย การช่วยตัวเองก่อนนอน มันช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย หลับง่ายขึ้น และหลับลึกขึ้น การนอนหลับที่ดี มันสำคัญมากสำหรับสุขภาพ โดยรวมของเรา ตอนนี้หลายคนอาจจะคิดว่า โอเค ฟังดูดีนะ แต่จะทำอย่างไรให้ถูกวิธี ผมจะบอกวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องและปลอดภัยให้ฟังค่ะ อันดับแรกเลย คือต้องฟังเสียงของร่างกายตัวเอง อย่าฝืนใจ ถ้าวันไหนไม่อยากก็ไม่ต้องทำ ถ้าวันไหนรู้สึกเหนื่อยมากก็อย่าฝืน สิ่งสำคัญคือต้องทำเมื่อร่างกายพร้อม และทำในสภาพที่สบายๆผ่อนคลาย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ร่างกายเราอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มสาวแล้ว ก็ต้องปรับให้เหมาะสม ไม่ต้องเร็วหรือแรงมาก ทำในจังหวะที่สบายๆ ไม่ทำให้เหนื่อยมากจนเกินไป ข้อที่สอง คือต้องสร้างบรรยากาศที่ดี หาที่ที่เป็นส่วนตัว เงียบสงบ รู้สึกปลอดภัย บางคนอาจจะชอบเปิดเพลงเบาๆ บางคนอาจจะชอบปรับแสงไฟให้นุ่มนวล สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้น และได้ประโยชน์เต็มที่ ความสะอาดก็สำคัญมากค่ะ ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังทุกครั้ง รักษาความสะอาดของร่างกาย ถ้าใช้อุปกรณ์อะไรก็ต้องทำความสะอาดให้ดี ผู้สูงอายุมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนหนุ่มสาว เราต้องระวังเรื่องการติดเชื้อให้ดี อีกอย่างที่สำคัญคือการออกกำลังกายเบาๆเป็นประจำก็ช่วยได้ เดินเล่น โยคะหรือยืดเหยียดร่างกาย มันช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ทำให้สุขภาพทางเพศดีขึ้นด้วย ผมแนะนำให้เดินวันละ สามสิบ นาที หรือทำโยคะเบาๆ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง สำหรับคนที่มีคู่ครอง การสื่อสารกับคู่ครองก็สำคัญมาก พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ว่าแต่ละคนรู้สึกอย่างไร ต้องการอะไร ไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้ง แต่การใกล้ชิดกัน การสัมผัสกัน การใช้เวลาด้วยกัน ก็ดีต่อสุขภาพทั้งกายและใจแล้ว และอย่าลืมตรวจสุขภาพเป็นประจำค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุควรไปพบแพทย์เป็นประจำอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ ก็อย่าอายที่จะปรึกษาหมอ หมอพร้อมจะช่วยเสมอค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าควรทำบ่อยแค่ไหน จริงๆ แล้วมันไม่มีคำตอบที่ตายตัว แต่จากที่ผมศึกษาและจากประสบการณ์การรักษาคนไข้ ถ้าทำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ดีแล้ว บางคนอาจจะมากกว่านี้ บางคนอาจจะน้อยกว่านี้ ขึ้นอยู่กับร่างกายและความต้องการของแต่ละคน ที่สำคัญคือต้องไม่ฝืนตัวเองจนเกินไป หลายท่านอาจจะกังวลว่า ถ้ามีโรคประจำตัวล่ะ ทำได้ไหม ผมขอบอกว่า ถ้ามีโรคหัวใจ ความดันสูง เบาหวาน หรือโรคอื่นๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ แพทย์จะประเมินว่าสภาพร่างกายของคุณเหมาะสมแค่ไหน และจะให้คำแนะนำที่เหมาะกับแต่ละคนสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ อย่างเช่น แข็งตัวไม่ได้ หรือแข็งตัวไม่เต็มที่ อย่ากังวลไปค่ะ นี่เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นตามอายุ มีวิธีรักษาหลายอย่าง ทั้งยา การปรับพฤติกรรม หรือวิธีอื่น ๆ ที่หมอสามารถช่วยได้ สิ่งสำคัญคือต้องไม่อายที่จะปรึกษาหมอ มีหลายท่านเคยถามผมว่า ถ้าไปหาหมอเรื่องแบบนี้ต้องไปหาหมออะไร จริง ๆ แล้วคุณสามารถเริ่มจากหมอประจำตัวของคุณได้เลย หรือถ้าอยากพบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ผู้ชายก็สามารถไปพบแพทย์ทางด้านศัลยกรรม ระบบทางเดินปัสสาวะ หรือแพทย์ด้านต่อมไร้ท่อ ส่วนผู้หญิงก็สามารถไปพบสูตินรีแพทย์ได้ ในโรงพยาบาลใหญ่ ๆ ทั้งของรัฐและเอกชน มักจะมีคลินิกเฉพาะทางเรื่องสุขภาพทางเพศ คุณสามารถโทรสอบถามที่โรงพยาบาลได้ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะถาม ก็สามารถบอกว่าต้องการพบแพทย์เรื่องสุขภาพทั่วไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยปรึกษาเรื่องส่วนตัวกับหมอในห้องตรวจ อย่าลืมนะคะว่า หมอเราได้รับการฝึกมาเพื่อรับฟังและช่วยเหลือคนไข้ในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไม่มีเรื่องไหนที่อายเกินกว่าจะปรึกษาหมอ สุขภาพทางเพศก็เป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพโดยรวมของคุณ และหมอพร้อมจะช่วยเสมอ ผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่า การดูแลสุขภาพทางเพศ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาย มันไม่ใช่เรื่องผิด มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม สังคมไทยอาจจะยังมีทัศนคติที่ไม่เปิดกว้างเท่าไหร่ในเรื่องนี้ แต่ความจริงทางการแพทย์บอกชัดเจนว่า การมีสุขภาพทางเพศที่ดี มันช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมเห็นคนไข้มามากมายที่ชีวิตดีขึ้นเยอะ หลังจากที่เริ่มใส่ใจเรื่องนี้ มีคนไข้ท่านหนึ่งที่ผมดูแลอยู่อายุ หกสิบแปด ปี เคยบอกกับผมว่า หมอครับ ผมคิดว่าชีวิตผมมันจบแล้ว แต่พอหมอให้คำแนะนำแล้ว ผมลองทำตาม ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นอนหลับดีขึ้น ตื่นมาแล้วรู้สึกมีแรง มีกำลังใจที่จะทำอะไรต่างๆ คำพูดแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่างานที่ผมทำมันมีค่ามาก การเปิดใจพูดคุยเรื่องนี้มันสำคัญมากค่ะ ไม่ว่าจะกับหมอกับคู่ครอง หรือกับคนที่เราไว้วางใจ การที่เราปิดกั้นความต้องการของตัวเอง การที่เราอดกลั้นจนเกินไป มันทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ทั้งกายและใจ ความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะชี้แจงคือ หลายคนคิดว่าการช่วยตัวเองมันทำให้อ่อนแอทำให้เสื่อม แต่ความจริงมันตรงกันข้าม การช่วยตัวเองอย่างถูกวิธี และพอเหมาะพอดี มันทำให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้น มันเหมือนกับการออกกำลังกาย ถ้าทำพอดีมันดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าทำมากเกินไป หรือทำไม่ถูกวิธี ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือ การยอมรับตัวเอง ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปตามวัย มันเป็นเรื่องธรรมชาติ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับตอนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ตอนนี้เรามีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น ความรู้มากขึ้น ความเข้าใจตัวเองมากขึ้น ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นข้อได้เปรียบในการดูแลตัวเอง การดูแลสุขภาพทางเพศ มันเป็นส่วนหนึ่งของการรักตัวเอง การใส่ใจตัวเอง คุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณกำลังดูแลสุขภาพของคุณเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ และนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำให้กับตัวเอง สุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกท่านจำไว้ว่า การมีชีวิตที่มีคุณภาพในวัยสูงอายุมันเป็นไปได้ และคุณสมควรได้รับชีวิตที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางร่างกาย ทางจิตใจ หรือทางสังคม อย่าปล่อยให้ความคิดแบบเก่าๆ หรือทัศนคติของคนอื่นมากำหนดชีวิตคุณ ถ้าคุณมีคำถาม มีข้อสงสัย หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์นะคะ เราพร้อมจะช่วยเสมอ สุขภาพของคุณมันสำคัญ และคุณสมควรได้รับการดูแลที่ดีที่สุด ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพราะเราจะมีเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากอีกเรื่อยๆ และถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมจะพยายามตอบให้มากที่สุดค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ